วิธีสำรองข้อมูลแอป LINE ผูกเชื่อมกับบัญชี Google ทำง่ายๆ แตะที่แอป LINE แล้วให้เราแตะหน้าหลัก จากนั้นแตะการตั้งค่าขวามือบนสุด ขั้นตอนที่ 1 ให้เราแตะสำรองข้อมูล เลือกคืนข้อมูลประวัติการแชท แตะสำรองข้อมูลตอนนี้เลย ให้เราใส่เลข 6 หลักที่เราจดจำได้ง่ายๆ
ข้างบนและข้างล่างให้เหมือนกันนะครับ
แล้วแตะต่อไป แตะเลือกบัญชี ถ้าระบบจะขอการเข้าถึงรายชื่อให้เราแตะอนุญาต แล้วให้เราแตะเลือกบัญชีอีกครั้ง ให้เลือกบัญชีเมลของเราที่ต้องการสำรองข้อมูล LINE แล้วให้เราแตะอนุญาต แตะเริ่มการสำรองข้อมูล ระบบ LINE จะทำการสำรองข้อมูลใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นต้องการโอนย้ายบัญชีหรือไม่ให้เราแตะปิด เสร็จขั้นตอนที่ 1 แล้วให้เราแตะย้อนกลับ มาดูขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะบัญชี สมมุติว่าเราต้องการใช้มือถือเครื่องใหม่แต่ใช้ลายเดิม หรือต้องการกู้ไลน์แบบข้อมูลยังอยู่ครบ เราจะเข้าระบบในแอป LINE โดยใช้บัญชี Google นะครับ ให้เราแตะเชื่อมต่อ เลือกบัญชี Google หรือเมลของเรานั่นเองนะครับ ถ้าระบบขึ้นลงชื่อเข้าใช้ LINE แตะดำเนินการต่อ ถ้าตรง Google ขึ้นยกเลิกการเชื่อมต่อ แสดงว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ